สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่องหมอฟ้ากันอีกแล้ว วันนี้มาทำคลิป random นะคะ ในหัวข้อ อัปเดตความรู้สึกของเขาเวลานี้ที่มีต่อคุณเนาะ อัปเดตความรู้สึกของเขาตอนนี้ต่อคุณกันนะคะ มาดูกันนะคะ ขอพลังงานหน่อยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลอยากสื่อถึงใครในช่วงนี้นะคะ นั่นเอง ใครที่ไม่มีพลังงานก็ฟังได้เนาะ รับพลังงานดีๆ พลังงานบวกๆไปกันนะนะคะ มาดูกันเนาะว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากสื่อถึงคนกลุ่มไหน Six of Cups เนี่ย คนและเขาเนี่ยน่าจะ อ่า เป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งแล้วนะนะคะ Six อ่า Ten of Cups มากับหนึ่งถ้วยเนี่ยนะนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง อืม เคยหันหลังให้กันแล้วกลับมาปรับความเข้าใจกัน เนาะนะคะ เนี่ยมันเป็นการฮีลกันอยู่อะ อืม การทำงานในความสัมพันธ์แต่มันอึดอัดทำไมหรอ มันไม่ชัดเจน กลับมาเหมือนกลับมาฮีลกัน แต่ว่ามันยังเหมือน อาจจะระแวงกันก็ได้นะ อาจจะระวังกัน อาจจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้รู้สึกกังวลอยู่ อึดอัดและกังวลมากนะคะ เอ่อ โอเค จริงๆแล้วเป็น เป็นความรักที่โอเคนะ นะคะ เป็นความรักที่โอเคนะ แต่แบบมัน มันเคย มันเคยหันหลังกันไปแล้วเนาะ แล้วกลับมาหรือว่า คุณเจอคนที่ใช่แล้ว อ่ะ ในกรณีหนึ่งก็คือ เจอคนที่ถูกใจ เจอคนที่ใช่แล้ว กำลังคุยกันอยู่ก็ได้นะคะ นั่นเอง ทีเนี้ย อ่า ต้องมีใครสักคนหนึ่งเพิ่งออกมาจากความสัมพันธ์เก่าๆ เนาะนะคะ ก็เลยอาจจะเหมือนยัง ยังขอเวลา เอาไงดี จะเริ่มใหม่ จะไปต่อ อะยังไงดี ขอเวลา ยังกังวลอยู่ อะไรแบบนี้ได้หมดเลยนะคะ ทีนี้มาดูความรู้สึกของเขาเวลานี้ที่มีต่อคุณ พลังงานของธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะ นะคะ น้ำมาเต็มเลย แล้วก็ไฟเมษสิงห์ธนูเนาะนะคะ คน ลมกุมนะ คนวันจันทร์วัน อ่า เสาร์ วันพฤหัสนะคะ นั่นเอง มาดูกันทีนี้ว่า เขาคิดและรู้สึกยังไงกับเราคะ ตัวเขาตอนนี้คิดและรู้สึกยังไงกับเรา รอดู เฝ้าดู รอดู รอจังหวะนะคะ เขากำลังคิดจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละ นะ นะคะ เป็นการเข้าหา เป็นการทำสิ่งดีๆนะ นะคะ เพื่อให้บรรยากาศมันดี ประมาณนั้นนะ เป็นการ อา อาจจะหาตัวช่วยอะไรก็ได้นะ แต่เป็นการสื่อถึงความรู้สึก หมอฟ้ามองว่าเขาจะรอจังหวะนะ เขาอาจจะสื่อออกมานิดนึงก่อน แล้วรอดูสถานการณ์ ถ้า เอ๊ะ ใช่แล้วแหละ อะไรแบบนั้นนะ นะคะ เขา เออจริงๆ เอาจริงๆ ความรู้สึกของเขาก็คือ action เลย action ให้รู้เลยนะ ว่า ว่าชอบนะ แอบชอบอยู่นะ ชอบนะ อะไรแบบนั้นน่ะนะคะ แต่เขาจะมีมุมของการเล่นตัวนิดนึงเพื่อ เพื่อไม่ให้มัน มัน มันมากเกินไป อืม คือสื่อออกมาไม่ถึง ไม่เต็มอ่ะ ไม่เต็มนะคะ แต่จะสื่อแหละ เอาเป็นว่าถ้าตอนนี้ความสัมพันธ์ไม่ ไม่ชัดเจน หรือว่าจะไปต่อยังไง จะเป็นยังไง หมอฟ้ามองว่าเขากำลังหาวิธีหรือกำลังคิดที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันรับรู้ได้นะคะ ออกมาเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะ แบบว่าชัดเจนมากขึ้นว่าชอบนะ เออ เป็นคนที่ใช่สำหรับเขานะ อืม ประมาณนั้นนะคะ ทีเนี้ย ตอนเนี้ยเขามองเรายังไง เออ นะ ตอนนี้เขามองเรายังไงคะ เขามองคุณยังไงตอนนี้ ห้าเหรียญ จากไม่สนใจเนี่ย มันน่าจะเริ่มมีอาการอะไรสักอย่างหนึ่งให้เขาเห็นนะ ตอนแรกเราอาจจะไม่สนใจเขาก็ได้นะ แต่ตอนนี้หมอฟ้ามองเห็นว่าเขาเริ่มเห็นโอกาสแล้วนะ เออ เราอะน่ารักนะ นะคะ แต่เราอาจจะกังวลมากเกินไปก็ได้นะคะ เราคิดว่าเขาเจ้าชู้หรอ หรือว่าเขามองว่าเรา เราเจ้าชู้ โอ้ เราดูดีอ่ะ คือมันดูดีไปหมดจนแบบ เขาไม่รู้ว่าเขาคิดฝ่ายเดียวหรือเปล่าเนาะ เราอะดูดีมาก น่ารัก สดใสอยู่ด้วยแล้วมีความสุข เนาะนะคะ คือมันไม่รู้สิว่า หมอฟ้าว่าเขาน่าจะเป็นคนที่เครียดมากกว่า คือ ใช้คำว่าบางครั้ง คือจริงๆเขาเป็นคนที่มั่นใจตัวเองมาก เอาเป็นว่าขาดความมั่นใจไป ไปอีกแบบระดับหนึ่งเลยนะ เหมือนต้องแบบ เหมือนเรียกความมั่นใจกลับมาน่ะ เออ จริงๆ เพราะเราดูดีมาก นะ เราดูดีจน จนเขาขาดความมั่นใจอ่ะ อืม ประมาณนั้นจริงๆ เป็นคนมั่นใจตัวเองมากนะ ว่าตัวเองก็เฮ้ย มีดีโน่นนี่นั่นนะ แต่คุณดูดีเกินจน จนเขาประมานะคะ ในกรณีหนึ่งเนี่ย คนที่ กลับมาปรับความเข้าใจกันเนี่ย อาจจะเป็นช่วงนี้คุณดูดีขึ้นจนเขา ไม่มั่นใจว่าจะได้รับการยอมรับมานะนะ ประมาณนั้น นะคะ นั่นเอง เออ เขาคิดจะเอายังไงต่อกับความสัมพันธ์นี้ นะคะ ราชาถือดาบก็เก๊กก่อนละ เก๊กก่อนแหละ นะ อย่าให้เขารู้ อารมณ์แบบนั้นนะ อย่าให้เขารู้ เออ นะ อ่า เหมือนจะแกล้งอ่ะ จริง เออ ชอบเวลาเราดูแบบงอนๆอะไรแบบเนี้ย เออ ทำเหมือนไม่สนใจเราก่อน เออ ประมาณนั้นนะ แต่หมอฟ้ามองว่า เหมือนอารมณ์แบบ อยู่ดีๆ ก็ ทำตัวน่ารักมากกว่าหมอฟ้ามองนะ ทำตัวให้คุณอยากเข้าหา ทำเหมือนเอาใจ ดูบางตอนแรกนะ เขาจะสลับกัน นะ ทีเนี้ย เหมือนแกล้งคุณให้ไม่พอใจก่อน แผนการของเขานะ เขาเหมือนจะแบบแกล้งให้คุณไม่พอใจ แล้วเขาก็จะเหมือนแบบแง่ๆๆทำตัวน่ารักมาแบบ คือดูอาการของคุณน่ะ เออ แล้วก็แบบเหมือนให้คุณแบบเข้าหาเขาอะไรแบบนั้นน่ะ เหมือนแบบ เล่นไล่จับเป็นหนังอินเดียน่ะ เออ ประมาณแบบว่าทำให้คุณไม่พอใจแล้วก็ไปง้อคุณ ง้อคุณ แล้วคุณก็ ยอมเขาใจดีกับเขาอ่อนให้กับเขาเนี่ย เขาเหมือนคนที่แบบรู้ว่า นั่นไง พอรักฉัน ใช่ปะ อ่ะ สมมุตินะ เขาคือแผนการของเขานะ ถ้าคนที่ไม่ได้ชอบเนี่ย ถ้ามีเรื่องผิดตับ ใช้คำว่าผิดตับ ภาษา ภาษาอีสานวันละคำผิดตับก็คือมีเรื่องที่ทำให้โกรธเคืองเนี่ยนะ นะคะ ก็ไม่เอาเลยใช่ปะ ถ้าคนมันไม่ได้ชอบนะ มันก็จะแบบไม่เอาเลย ไม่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 ชอบนิสัยแบบนี้ อย่ามายุ่ง อย่ามาเล่นกับฉัน แต่ เขาจะวางแผน แผนของเขาก็คือ ถ้าเขาทำให้คุณผิดตับ <laughs> ผิดตับ คือไม่พอใจนั่นแหละ แล้วทีเนี้ยพอเขาไปง้อคุณ แล้วคุณก็ อาใจเดี่ยวเขาให้อภัยเขากลับคืนน่ะ เขาก็รู้ละว่า อ๋อ ใช่อย่างที่เขาคิดละ ตามแผนก็คือ คุณก็ชอบเขานั่นเอง คุณก็ใจเดียวเขา คุณก็รักเขาอะไรแบบนั้นน่ะ คือแผนการที่ทำให้คุณแสดงออกทางความรักนั่นเอง เนาะนะคะ เออ ประมาณนั้น อ่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเรื่องอะไรที่อยากบอกเนาะ มีเรื่องอะไรที่คุณต้องระวังไหม มันขึ้นมาว่า ความ พยายามเอาชนะเนาะ การได้รับการยอมรับ คุณจะต้องกลับมา มั่นใจในตัวเองรักตัวเองค่ะ นะ พัฒนาตัวเองเนาะ เพราะว่ามันจะมีเรื่องที่ทำให้ <laughs> เออ เอาไม่ ไม่ เอาเป็นว่า สิ่งที่อยากจะเตือน ก็คือ ถ้าอยากถูกคลั่งรัก จะต้องไม่พยายาม คุณจะต้องไม่ใช่คนที่ พยายามที่อยากจะได้ อะไรที่มันเป็นของของคุณ คุณไม่ต้องพยายามที่อยากจะได้อะไรที่มันเป็นของของคุณ คุณจะทำเหมือน ควบคุมมัน กลับมาพัฒนาตัวเอง ทำให้พลังงานของคุณมันเหนือกว่า เพื่อให้สิ่งนั้น มันไล่ล่าคุณ นี่คือกฎ นี่คือกฎที่คุณกฎ <laughs> นี่คือกฎที่ทุกคนต้องรู้ นะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่พลังงานของคุณ น้อย คือ คืออิน หนังอินเดีย คือ วิ่งไล่จับกันอะจริงๆนะ ทำไม ทำไมแบบเหมือนเขารักเรานะ แต่ทำไมดูเหมือนเขาถอยอะ เหมือนพอเขาเข้าไม่ถึงเราแล้วเขาก็ถอยอะ ประมาณนั้นอะ มันจะเข้าไม่ถึง นะคะ นั่นเอง เพราะฉะนั้น ถ้าเขาคือคนที่ใช่ เขาจะต้องเป็นฝ่ายที่พยายามที่จะเข้าถึงคุณ ในระดับพลังงาน ที่ คล้ายๆกัน คุณต้อง ให้เกียรติให้คุณค่าตัวเองเนาะนะคะ แล้ว แล้วคุณจะไม่ต้องกังวลไง ทำไมต้องพูดแบบนี้ เพราะมันมีความกังวล พลังงานไพ่มันมีความอึดอัดและความกังวลเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยบอกว่าถ้ากังวลก็กลับมารักตัวเอง เพราะพลังงานของคนที่รักตัวเอง เป็นพลังงานของความสิเนหา วัตถุจะเคลื่อนที่เข้าหา สิ่งที่มีพลังงานสูงนะคะ นั่นเอง โอเค นะคะ อ่ะ ไปดูกันเนาะ ทำยังไงให้พลังงานสูง ทำยังไงให้พลังงานสูง ใส จิตใส คิดเอาเนาะ นะ นะ โตแล้วเนาะ หมอฟ้าเชื่อว่าคนที่เข้ามาฟังคลิปแบบเนี้ยต้องบรรลุนิติภาวะแล้ว มีความรักแล้วเนี่ย นะ จิตใส จิตใส <laughs> ไปค้นหาเนาะ นะคะ อ่ะ ไปต่อค่ะ ไม่รู้นะ จะเหมือนถูกรัก ถูกดูแล ถูกเอาใจใส่ เออ ประมาณนั้นเลยนะคะ จริงคุณนั่นแหละเป็นคนที่จะทำพาความรักเนาะนะคะ อืม นำพาความรัก คือเอาจริงๆรู้สึกแบบหนึ่ง แต่อาจจะไม่ได้บอกความรู้สึกนั้นก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้ามันไม่ชัดเจนตอนนี้ เขาแค่อยากรู้ความรู้สึกของตัวเอง แต่จริงๆอะในใจมันชัดเจนอยู่แล้วแหละ แต่แค่ต้องการความชัวร์ว่า ชัวร์นะ อะไรแบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นหมอฟ้ามองว่าทั้งคู่อะรักกันมาก แต่ว่าต้องการแค่ความชัวร์นะ เพราะฉะนั้นพลังงานของคนที่เหนือกว่าอาจจะทำให้อีกคนหนึ่งแสดงออกมาก่อนก็ได้นะ ยังไงก็มีความเป็นคู่กันเนาะ อารมณ์ทำให้การรับรู้ขุ่นมัวนะคะ ถึงได้บอกว่าต้องใส มันถึงจะเห็นอะไรชัดเจน ใช่ปะ น้ำใส มองเห็นปลา <laughs> โอเค นะ นะ อะไรที่มันใส มันก็จะเห็นอะไรชัดเจน ปัญญา นำทางอะไรก็ตาม อ่ะ เอา เอาแค่นี้แหละ แค่ความมืดมองไม่เห็น ความสว่าง ความใส มันเห็น แค่นั้นเนาะ เพราะฉะนั้นอะ ถ้าเราอยากรู้ว่าเราต้องทำยังไง อะไรยังไง แก้ไขยังไง ทำให้มันใส นะ แล้วจักรวาลจะนำทางคุณนะคะ ตอนเนี้ยหมอฟ้ามองว่าการได้อยู่กับตัวเองเนี่ยมันดีเนาะ มันดี แล้วมันทำให้รู้ว่า เออ มันต้องการกันและกันเนาะ เออ เราอยากมีเขานี่นะ อ๋อ จริงๆแล้วเราอยากมีเขาใช่ไหม อะไรแบบนั้น จริงๆแล้วมัน มันเป็นอะไรที่จิตผูกพันกันมากๆ นะ เป็นจิตที่ผูกพันกันมากๆ นะคะ หมอฟ้ามองว่าถ้าคนที่เพิ่งรู้จักกันเนี่ยจะคอนเนคกันในไม่ช้านี่แหละนะ ต่างคนต่างได้รู้ใจตัวเอง เรียนรู้กันและกัน ได้คอนเนคกันแน่นอนนะ ได้สมหวังกันแน่นอน อารมณ์แบบนั้นนะ ได้เชื่อมต่อกันแน่นอนนะคะ เชื่อมจิตเชื่อมใจนะคะ เออ อ่ะ ให้โอกาสในความสัมพันธ์นี้เนาะ ช่วงนี้ฝันไหม ฝันก่อน ก่อนที่จะเจอไหม คือถ้ามีเซนส์หรือมีอะไรที่มันบอกก่อนจะเจอกันไหม จริงๆคนคนนี้เป็นคู่ของคุณนะ มันต้องมาในรูปแบบของความฝันก่อน หรือมันมีเซนส์อะไรบางสิ่งบางอย่างที่รับรู้ได้ก่อนด้วยซ้ำ นะคะ ว่าเป็นคู่อะ คุณ คุณถ้าไม่มองข้ามนะ คุณจะรับรู้ได้นะ นะ อืม แล้ว แล้วมีความจริงใจกับเราด้วย นะคะ เอาจริงๆอะ เออ นะ ถ้าเป็นคนเก่าก็จะกลับมานะ คือกลับมาแล้วดีไหม ดีนะคะ ไม่ว่าความสัมพันธ์ไหนต่อจากนี้หมอฟ้าว่ามันจะเริ่มชัดเจนมากขึ้น มันจะมีความสุขมากขึ้น มันจะแสดงออกทางความรู้สึกมากขึ้นนะ ถ้ามันไม่ชัดเจนก่อนหน้านี้มันแค่ได้อยู่กับตัวเองนะ เพราะฉะนั้นความร่าเริงความสดใสของคุณนี่แหละจะเป็น คือพลังงานต้องสูงขึ้นนะ พลังงานกังวลและความกลัวเป็นพลังงานด้านลบ นะคะ พลังงานของความกล้าหาญและพลังงานของการคิดบวก จะเป็นพลังงานดึงดูด เนาะ เพราะฉะนั้นรู้ว่าตัวเองต้องทำยังไงนะคะ เนาะ อืม อ่ะ ผ่อนคลาย ว่างๆ นะคะ อืม เรียนรู้และพัฒนาตัวเองจริงนะ คุณต้องยอมก่อน บางสิ่งบางอย่างเราอยาก อยากได้สิ่งหนึ่ง เราต้องปล่อย มือจากสิ่งหนึ่งเพื่อ เราต้องทำมือให้มันว่างอะ เพื่อหยิบเอาสิ่งนั้นให้ได้ใช่ปะ แล้วถ้าเรายังกำความกังวลไว้อยู่ กำความเครียด กำความกังวล เนื้อคู่อยู่ตรงเนี้ย เราจะเอามือที่ไหนไปจับ เนาะ นะคะ หมอฟ้ามองว่าทำไมไพ่ให้บอกว่ากลับมารักตัวเองอยู่กับตัวเอง มันเป็นการรัดเข็มขัดตัวเอง คนที่รักตัวเอง พัฒนาตัวเองคือคนที่รัดเข็มขัดตัวเอง กับทุกๆสถานการณ์ ไม่ว่าคุณจะเจออะไร คุณจะก้าวข้ามผ่านมันไปได้ แล้วคุณจะไม่มีความกลัว นะ บาดเจ็บก็บาดเจ็บน้อยละวะ เออ ประมาณนั้นอ่ะ เฮ้ย ล้มเต็มที่ก็เข่าถลอกอ่ะ คงไม่เจ็บหนักหรอก เพราะฉันรัดเข็มขัดเรียบร้อยแล้ว เนาะ เพราะฉัน safety แล้วอ่ะ เออ เจ็บน้อย เพราะนั้นทำไมคุณต้องรักตัวเองนะคะ คุณต้อง safety ตัวเอง อืม เพราะจะเจ็บน้อย โลกนี้คือการเรียนรู้ เนาะ นะคะ เออ ทำไมบางคนเจ็บหนักเลยนะคะ เพราะคุณ โหย หนูรัก หนูรักใคร หนูรักทั้งตัวและหัวใจ หนูทุ่มสุดขีด ทุ่มได้นะ ทุ่มได้นะ แต่ต้องมีสติตื่นรู้อยู่กับตัวเอง จิตต้องอยู่กับตัวเองนะคะ อยากเล่นบทไหนบนโลกใบนี้เล่นได้ทุกบทนั่นแหละ นะคะ เออ แต่ว่า คุณจะต้องแยกจิตของคุณออกมาเนาะนะคะ เออฮะ <laughs> อ่ะ ไปต่อนะคะ อ่ะ คู่ทางจิตวิญญาณจริงด้วย นะ อืม ถึงว่าวิ่งไล่กลับกันเป็นหนังอินเดียเลย นะคะ ทำไมต้องเกี่ยวกับพลังงานเนาะ อ่ะ มีโอกาสสมหวังกันสูงมาก จริงๆ มีโอกาสสมหวังสูงมากนะจ๊ะ มันคุ้มค่า นะ คุณมีค่าอยู่ในตัวของคุณเอง เพราะนั้นสำคัญมากเลยฝันที่เป็นจริง นะคะ คุณต้องเห็นค่าในตัวคุณก่อน เนาะนะคะ มีโอกาสสมหวังมากคู่นี้นะคะ เอาแหละ ยู อาร์ ดี วาย นะ คุณเป็นคนที่นำพาคุณตัวเองนะ เป็นคนที่ นำพาชีวิตตัวเองเนาะนะคะ เออ เนี่ยยิ่งเรา อิสรภาพทางความรู้สึกนะ ยิ่งเรา ความศักดิ์สิทธิ์ในตัวเราจะดึงดูดให้เขาเป็นฝ่ายที่เข้าหาเราเองดู มหาเสน่ห์แค่ไหน นะคะ แล้วเป็นอะไรไม่รู้ถ้าก่อนหน้านี้เข้ากัน อืม แต่พอเชื่อมจิตแค่นั้นแหละ เข้ากันได้ดีมาก นะคะ หมายถึง คอนเน็กกันที่จิต บางคนเนี่ย มองว่าทำไมมันเข้าถึงยากจังเลย ทำไม ไม่ดูเหมือนเขามีกำแพง อันนี้ สิ่งที่ตาเห็น แต่สิ่งที่ตาไม่เห็นคืออะไร จริงๆ เราต้อง connect กันที่จิต เพราะนี่คือ twin flame union มันต้อง connect จิต connect ใจ นะคะ มันถึงจะ เข้าถึงกันได้ง่าย เข้าถึงกันได้ พลังงานมันต้อง connect กันก่อน เนาะ ประมาณนั้นเลยนะ ไปเรียนรู้และพัฒนาตัวเองเนาะนะคะ คือถ้าพูดแบบมันจะยาวนะคะ เออ หมอฟ้าก็คิดว่าจะเปิดช่องทำแบบเกี่ยวกับคู่ twin flame ทำยังไงให้ reunion อ่า ช่วงถ้า separate กันเราต้องทำยังไงอะไรแบบเนี้ย เออ มีความคิดนะ แล้วก็เรื่องของเนื้อคู่ด้วย คู่กรรมด้วยอะไร เอาให้หมดเลยเนาะนะคะ ก็ รอรอดูแล้วกันเนาะนะคะ ตอนนี้ยัง ยัง ยัง ยังหาเวลาอยู่ <laughs> ยังพยายามจัดการเวลาของตัวเองอยู่เนาะนะคะ แล้วก็ต้องฝากขอโทษที่แบบมามาหายหายด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามหมอฟ้ามาตลอดเลยเนาะนะคะ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาเนาะ ขอให้สมหวังในความรัก มีความสุขในความรัก มั่งคั่งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงค่ะ ขอบคุณค่ะ